สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มีอยู่ผม jaoloak กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปนะครับผมนะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคอจักรพรรดิเด็กนะครับผมนะที่ผมได้เคยเกริ่นไปในคลิปที่แล้วนะครับผมนะว่าผมกำลังแบบ research หาข้อมูลอยู่นะครับผมนะว่ามันยังไงนะครับผมนะด้วยหัวข้อหลักๆประมาณนี้นะครับผมนะก็คือมันถึกจริงหรือเปล่านะครับผมนะแล้วก็ดีกว่าคอโบลอสยังไงนะครับผมนะดีแบบ ดีแบบคอโบลอสเก่งกว่าตรงไหนหรือว่าคอเด็กเนี่ยมันเก่งกว่าโบลอสตรงไหนนะครับผมนะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับผมนะคือประเด็นที่รู้สึกว่าจะมีการพูดคุยกันในกลุ่มเนี่ยค่อนข้างหลากหลายความคิดเห็นมากนะครับผมนะก็คือตัวเจนอสนั่นเองนะครับผมนะว่าเจนอสเนี่ยมันยิงเข้าจริงๆหรือเปล่านะครับผมนะซึ่งเป็นประเด็นที่ผมเห็นแบบมีหลายคอมเมนต์พูดคุยกันมากนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้นะครับผมเผยหรือไม่ไม่มีเวลาเคลียร์ quest แล้วก็ผ่านด่าน พลังไม่เพิ่ม เราขอแนะนำร้าน Kira Shop รับเล่นเคลียร์ quest ผ่านด่านดูโฆษณา หากคุณติดเรียนติดงานหรือว่าติดดัน rank เกม อาร์ โอ วี ทางร้านก็มีโปรดีๆมาแนะนำในราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาทต่อวัน หรือแพ็คสุดฮอตอย่าง เจ็ด วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็มีเหมือนกันนะ และจ่ายเพิ่มเพียงแค่ ห้า บาท ทางร้านก็จะกดดวลสุดยอดและดวลเกียรติยศให้คุณด้วยนะ สามสิบ รอบ แต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีบริการการกดดวล real time ให้นะ ต้องรอไปก่อน การันตีความโหดจากแชมป์ดวลข้ามเซิร์ฟและอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ ห้าแปดหนึ่ง หากท่านใดสนใจสามารถทักไปที่ Facebook ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ หรือกดที่ลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลย อยาก ไอ ดี เก่ง ไอ ดี เทพ แต่ไม่มีเวลาเล่นให้ร้าน Kira Shop ช่วยคุณฝากด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวประเด็นแรกก่อนนะครับผมนะ ประเด็นเรื่องของคอเด็กนะครับผมนะว่ามันถึกด้วยอะไรแล้วก็เอ่อยังไงนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวคอเด็กกันก่อนนะครับผมคอเด็กเนี่ยด้วยความสามารถนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะสรุปแบบรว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 บให้เลยแล้วกันนะครับผมนะเพื่อที่จะไม่ต้องอ่าน skill แบบเออให้มันวุ่นวายนะครับผมนะตัว skill ของคอเด็กเนี่ยก็จะสร้างโล่ทนทานนะครับผมนะเป็นชำนาญยืดหยุ่นนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของพลัง เอช พี สูงสุดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบจากอัตราโล่นะครับผมนะแล้วก็มีตัวสถานะเพิ่มและลด damage ของลานประลองเนี่ยของศัตรูนะจะถูกล้างออกไปซึ่งตัวโล่ของชำนาญยืดหยุ่นเนี่ยก็คือจะได้โล่ดูดซับ damage ทุกประเภทนะครับผมนะจำนวนโล่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้า เท่าของ เอช พี นะครับผมแล้วก็โล่แต่ละหนึ่งแต้มเนี่ยสามารถดูดซับได้ สิบ แต้มนะครับผมนะแล้วก็สามารถชาร์จใหม่ได้แต่เราจะไปดูต่อกันที่ตรงนี้นะครับผมนะที่ห้องวิจัยนะครับผมไปดูกันที่ตัวคอคอเด็กเนี่ยเป็นเอ่อเป็นตัวคอที่ผมมองว่าการอัพเวลเนี่ยคือการที่ คอเนี่ยมันคุ้มสุดแล้วนะครับผมนะมันจะทำให้คอเนี่ยใช้งานได้แบบประสิทธิภาพคุ้มสุดนะครับผมนะสำหรับตัวการอัพเวลคอเด็กนะครับผมเวลหนึ่งนะจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลัง เอช พี นะครับผมแล้วก็ดูดซับได้สิบแต้มนะครับผมเวลสองเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของพลัง เอช พี แล้วก็ดูดซับได้สิบเอ็ดแต้มนะครับผมแล้วก็ตัวเวลสิบนะจะดูดซับได้ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะแล้วก็ได้สิบสองแต้มนะครับผมตรงนี้แล้วก็ตัวเวลสิบเจ็ดนะเวลสุดท้ายนะครับผมซึ่งน่าจะมีไม่กี่คนหรอกที่ทำได้ถึงตรงนี้นะครับผมนะเวลสิบเจ็ดนะก็จะได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลัง เอช พี แล้วก็ดูดซับได้ทั้งหมดเนี่ยสิบสามแต้มเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันตรงนี้นะครับผมนะตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยอ่าน่าจะไม่ต้องอธิบายหรอกนะครับผมเพราะว่ามันเป็น เอช พี นะอ่าร้อยเอ่อโล่เนี่ยมันจะแข็งปรับเท่ากับ เอช พี ของแต่ละตัวละครนะเราจะมาดูที่ตรงนี้นะครับผมนะจำนวนโล่สูงสุดเนี่ยสะสมได้ห้าเท่าของ เอช พี นะครับผมนะแต่ละหนึ่งแต้มเนี่ยดูดซับ damage ได้สิบสามแต้มอ่าเดี๋ยวผมจะอิงจากเวลหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะดูดซับได้สิบแต้มจากที่ดูดูมานะแล้วก็ลองเล่นเองนะครับผมนะหาข้อมูลแล้วก็ลองเล่นเองมาเนี่ยตรงนี้นะที่ผมสังเกตดูนะครับผมมันเหมือนจะเป็นโล่แต่ละหนึ่งแต้มเนี่ยสามารถดูดซับได้สิบแต้มนะครับผมก็คือโล่หนึ่งแต้มเนี่ยก็คือคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ใช่ไหมมัน stack ได้สูงสุดห้าครั้งนะครับผมนะตัวคูณหนึ่งเนี่ยก็จะดูดซับได้ได้ทั้งหมดเนี่ยสิบแต้มดูดซับได้สิบแต้มก็คืออะไรนะครับผมก็คือดูดซับการโจมตีได้ทั้งหมดเนี่ยสิบครั้งอ่าพูดง่ายๆแบบนี้นะครับผมนะโจมตีมาสิบครั้งสิบครั้งสิบครั้งเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็จะรับ damage ได้สิบครั้งประมาณนี้นะครับผมนะแต่บางคนนะครับผมบางคนที่โล่แตกเร็วนะครับผมนะมันรับ damage เหมือนมันรับได้ไม่ถึงสิบครั้งเลยว่ะพี่มันเป็นเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้นะครับผมนะตัว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลัง เอช พี สูงสุดของตนเองนะครับผมสมมุติว่าอ่าตัวตัวนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าหนึ่งร้อยห้าสิบของพลัง เอช พี สูงสุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เอช พี ของแต่ละตัวละครนะครับผมนะไม่ใช่ทุกตัวเนี่ยจะมี เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดนะครับผมเออมัน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแหละแต่ว่าตัวแต่แต่ละตัวละครเนี่ย เอช พี ไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมตัวแท้งเนี่ยจะในโลกของคอเด็กนะอ่ามันจะตัวแท้งเนี่ยจะถึกมากกว่านะครับผมมากกว่าตัวโจมตีนะเพราะว่าตัวแท้งเนี่ยเปอร์เซ็นต์ เอช พี มันสูงกว่าแล้วผมเขาก็จะเอาตัวเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะครับผมนะมาคูณกับอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผมนะที่ผมตามที่ผมเข้าใจตัวโจมตีเนี่ยก็จะคูณแบบแบบเดียวกันนะครับผมแต่ด้วยเนื่องโจมตัวโจมตีเนี่ย เอช พี มันมีได้ไม่เยอะเท่าตัวแท้งอยู่แล้วทำไมโล่แต่ละโล่เนี่ยบางทีมันเหมือนโล่แม่งแตกเร็วชิบหายเลยพี่โล่แม่งแบบโอ้โหนึกว่าจะถึกกว่านี้นะครับผมก็ต้องเข้าใจก่อนว่าโล่แต่ละโล่เนี่ยสามารถดูดรับเอ่อได้ดูดซับ damage ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าการโจมตีหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีตัวละครที่สามารถโจมตีได้ damage มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอย่างเช่นแฟตนะครับผมนะสมมติอ่ะตีเป็นเลขง่ายๆนะครับผมเรารับ damage ได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะแต่แฟตตีมาสองร้อยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะแล้วก็ไปหักกะรอบต่อไปนะครับผมสมมติรอบนี้เป็นรอบที่สิบ สิบแต้มนะครับผมนะโดนมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะโดนหักกับรอบต่อรอบต่อไปนะครับผมที่เรารับได้เหลือแค่เก้าแต้มนะครับผมนะและเก้าแต้มตรงนั้นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้น่าจะพอเข้าใจเห็นภาพกันอยู่นะครับผมอันนี้คือ ที่ผมลองสังเกตแล้วก็ได้เล่นเองนะครับผมนะผมรู้สึกว่าเออบางทีโล่มันแตกเร็วจริงบางทีโล่มันก็แตกช้าชิบหายเลยนะครับผมนะซึ่งผมก็มองว่ามันน่าจะอยู่แบบประมาณราวๆนี้นะครับผมนะสำหรับตัวเรื่องของโล่คอเด็กนะครับผมนะอ่ะมันก็จะเป็นน่าจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวต่อไปนะครับผมนะตัวต่อไปประเด็นต่อไปนะครับผมก็คือคอเด็กเนี่ยผมนะดีกว่าคอโบลอสยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่คอโบลอสนะครับผมนะคอโบลอสเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มลด damage ลานประลองใช่ไหมอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็มีเลือดขาวนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของคอโบลอสเนี่ยมันลด damage ลานประลองเนี่ยผมนะมันไม่ได้ดูดซับ damage เนี่ยผมงั้นลด damage ลานประลองเนี่ยอย่างพวก damage การตีตี ulti ปกติอะไรพวกนี้เนี่ยผมนะแต่เรื่อง damage ระเบิด damage ต่อเนื่องเนี่ยมันอาจจะลดได้ไม่มากนะครับผมนะตัวคอเด็กเนี่ยมันมีในตัวของตรงนี้ด้วยนะครับผมนะสถานะเพิ่มและลด damage ของลานประลองเนี่ยจะถูกล้างออกไปเนี่ยผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะผมไม่ว่าจะเป็นคอโบลอสตัวที่สามารถช่วยลด damage ให้เพื่อนได้นะผมลด damage ไม่ใช่การแชร์ damage นะลด damage ตัวที่สามารถลด damage ให้ทีมได้นะครับผมนะเฮลไฟหรือพวกนี้เนี่ยผมนะผมจำไม่ได้แล้วว่าเฮลไฟเนี่ยมันลด damage ยังไงนะครับผมนะแต่ว่าน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะผมเอฟเฟกต์เนี้ยเนี่ยมันจะถูกล้างออกไปนะครับผมนะสำหรับตัวคอเด็กความต่างกับคอเด็กคอโบลอสเนี่ยผมแล้วก็คอเด็กนั้นเป็นโล่ดูดซับเนี่ยผมตัวคอโบลอสเนี่ยมันเป็นเลือดเลือดส่วนเกินนะครับผมนะอาต้องพูดอย่างนี้เลือดส่วนเกินเอามาทำเป็นเลือดขาวนะครับผมนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมนะเดี๋ยววนกลับมาที่เรื่องคอเด็กสักนิดนึงเนี่ยผมหลายคนเนี่ยผมนะที่ถึกหรือไม่ถึกหรือว่ายังไงนะครับผมนะตัวคอเด็กเนี่ยผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆนะครับผมเพราะว่าอารมณ์มันเหมือนมันเก่งด้วยตัวเองไม่ได้นะครับผมมันต้องมีตัวช่วยนะครับผมนะมันต้องมีตัวเสริมนะครับผมหลายๆตัวมากเลยนะครับผมนะอย่างที่ผมได้ลองไปเล่นดูตัวช่วยหลักๆเนี่ยตัวปัจจัยหลักๆนะที่ทำให้คอเด็กถึกขึ้นมากๆเนี่ยก็คือแม่สาวคนนี้ครับผม Mosquito Girl UR ครับผมนะซึ่งตัวเอฟเฟกต์เอ่อ passive ปลุกตื่นเนี่ยทุกคนก็น่าจะจะรู้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเอ่อเรียกลูกยุงมาสิบตัวใช่ไหมแล้วก็ลูกยุงแต่ละตัวเนี่ยจะมีค่า เอช พี เท่ากับ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ Mosquito Girl นะครับผมนะอันนี้ผมอ้างอิงจาก part หนึ่งนะแล้วก็ช่วยรับ damage ให้เพื่อนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็น part สองเนี่ยมันรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะมีการรับ damage ต่อเนื่องแล้วก็ damage แบบเอ่อระเบิดเนี่ยผมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมนะตัวนี้นี่แหละนะครับผมก็คือปัจจัยหลักๆนะครับผมที่ผมมองว่าทำให้คอเด็กเนี่ยมันถึกเนี่ยผมใครจะถึกไม่ถึกเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับผมโล่เด็กห้าสิบแล้วก็ยุงอีกห้าสิบนะครับผมนะถ้าไม่มียุงเนี่ยจะถึกลงมาจะถึกลงมาน้อยกว่าเดิมนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ถึกเลยนะแต่มันจะถึกลงมาน้อยกว่าเดิมนะครับผมนะสำหรับตัวคอเด็กนะครับผมแล้วก็จะมีปัจจัยรองอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยผมก็คือตัวโกเคสึ UR นะครับผมโกเคสึ UR เนี่ย passive ก็คือแจกโล่ชำนาญไม่ย่อท้อให้กับทางทีมใช่ไหมอ่าถ้าเป็น part สองนะผมถ้าเป็น part หนึ่งเนี่ยสี่ สี่ตัวตัวนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยรองลงมาจากยุงแล้วกันนะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะแบบมองว่าเฮ้ยมันมียุงแล้วอ่ะมันมีตัวที่ทำลายโล่ไม่ย่อท้อได้แล้วนะครับผมนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมว่ายุงเนี่ย มันสามารถตีทะลุได้แค่ทีละสองตัวนะครับผมมันไม่ได้ตีทะลุได้ทั้งทีมนะครับผมนะสำหรับตัวโกเฮสึนะผมก็เลยมองว่ายังเป็นปัจจัยรองอยู่ที่ทำให้คอเด็กเนี่ยถึกขึ้นแล้วก็มีโอกาสกลับมาพลิกเกมได้นะครับผมสำหรับตัวโกเฮสึ UR มาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับผมที่ผมบอกไว้นะก็คือเรื่องของตัวเจนอสนะครับผมนะเจนอสนะครับผมเป็นที่ถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะผมไม่ใช่ถกเถียงหรอกประมาณว่าเป็นการพูดคุยกันแล้วกันนะครับผมแต่ว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้นะว่ามันยิงเข้าโล่เด็กจริงหรือเปล่าวะทำไมบางคนยิงเข้าแบบโอ้โหแรงชิบหายเลยบางคนแม่งยิงแทบไม่เข้าเดี๋ยวจะท้าความกลับไปที่เรื่องคอเด็กอีกแล้วเนี่ยผมคอเด็กเนี่ยเป็นคอที่สามารถลดเอ่อรับดำช่วยรับ damage ดูดซับ damage ได้ทุกประเภทนะครับผมนะบางคนเนี่ยที่โดนระเบิดเอ้ยโดนยิงมาแล้วเนี่ยเอ้ยยิงแม่งโคตรแรงเลยว่ะระเบิดแม่งโคตรแรงเลยว่ะนั่นคือ damage ที่มันทำใส่กับเลือดจริงของเรานะครับผมนะที่ผมลองสังเกตดูนะอ่ะมันโดนเลือดจริงนะครับผมระเบิดระเบิดของเจนอสเนี่ยยังไงมันก็เข้าเลือดจริงอยู่แล้วนะครับผมนะตัวโล่เนี่ยมันจะยังไม่แตกเนี่ยผมถ้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถรับ damage ได้สิบแต้มอ่ะที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบแต้มก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะถ้า damage มันยังไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโล่ก็จะยังไม่แตกนะครับผมแล้วเราก็สามารถยังรับ damage ได้อยู่ต่อเรื่อยๆนะอ่าจนกว่าโล่มันจะแตกนะผมจนกว่าเจนอสเนี่ยมันจะระเบิดได้แบบถึง หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และโล่มันถึงจะเพิ่งแตกนะครับผมแต่ว่ามันจะมีปัจจัยของการเพิ่มโล่เป็นคูณสองคูณสามอีกใช่ไหมมันก็จะรับ damage ได้เยอะขึ้นกว่านั้นอีกนะครับผมนะผมก็เลยบอกว่าเลเวลของคอเด็กเนี่ยเอ่อถ้าถ้าเราสามารถทำให้มันสูงได้สูงได้กว่านี้เนี่ยอ่าสูงได้เรื่อยๆสูงได้เรื่อยๆเนี่ยจนถึงเวลสองเวลสามก็ได้อ่ะมันก็สามารถจะกันได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะสำหรับตัวเจนอสนะครับผมก็จะกันได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวเจนอสเนี่ยมันจะมีปัจจัยอย่างอื่นอีกนะครับผมนะเป็นอาวุธเฉพาะนะครับผมนะเป็น passive สองนะครับผมระเบิดทั้งทีมนะครับผมอาวุธเฉพาะนะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่มานะครับผมอีกหนึ่งปัจจัยก็คือตัวยุง UR นะผมที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้นะเพราะว่ายุง UR เนี่ยสามารถรับ damage ระเบิดให้เพื่อนได้ให้เพื่อนได้ใช่ไหมอ่ะก็ damage ต่อเนื่องนะครับผมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยก็คืออีกหนึ่งปัจจัยนะครับผมที่ทำให้เจนอสเนี่ยจะยิงเข้าหรือไม่เข้านะครับผมนะขึ้นอยู่กับว่ามียุงหรือไม่มียุงด้วยนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเป็นยุง part สองเนี่ยแล้วแล้วยังโดนเจนอสยิงเข้าอยู่แสดงว่าเจนอสแม่งก็คงสุดจริงๆแหละนะครับผมนะถึงสามารถยิงเข้ายุง part สองได้นะเออบางคนบอกเจอยุง part สองแล้วแม่งกูยังตีเข้าอยู่กูยังระเบิดแรงอยู่อ่ะอันนี้ผมว่าแปลกๆแล้วนะครับผมนะเพราะว่าโดยธรรมชาติของยุงอยู่แล้วเออโดยธรรมชาติของยุงเนี่ยมาเพื่อแก้ทางเจนอสอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับตัวยุงก็เลยมองว่ามันคือมันจะมีปัจจัยที่สามารถทำให้เจนอสเนี่ยยิงเข้ายิงไม่เข้านะครับผมนะซึ่ง damage เนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยก็คือ damage ที่มันขึ้นมาจากตอนระเบิดอ่ะก็คือ damage ที่มันเข้าไปที่เลือดจริงเนี่ยครับผมนะมันก่อนที่มันจะเข้าไปถึงเลือดจริงเนี่ยมันก็โดนโล่ดูดซับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผมนะก็โล่ดูดซับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสมมติอ่าตีเป็นเลขคร่าวๆนะผมเจนอสยิงมาสาม ร้อย โล่ดูดซับไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม damage ที่เข้าไปเนี่ยก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะพูดง่ายๆเออแบบนี้น่าจะฟังดูง่ายกว่านะครับผมนะมันน่าจะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละอ่ะที่ผมคิดไว้คร่าวๆนะอ่ะที่ผมลองไปดูข้อมูลแล้วก็ลองเล่นเองมายังเล่นได้อยู่แต่ว่าเป็นตัวที่ไม่สามารถปิดเกมได้แล้วนะครับผมนะถ้าถ้าแบบไม่ได้ยืนนานๆจริงๆจนโล่โกเฮสึหายหรือว่ายุลูกยุงหายไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็มองว่ายังเป็นตัว damage ที่เล่นได้แบบเป็น damage เอ่อเป็น damage เสริมละกันนะครับผมนะไม่ใช่ damage ที่แบบสามารถจะปิดเกมได้นะครับผมซึ่งในมุมมองของผมที่ผมเล่นมานะผมก็ยังไม่ยังไม่ได้เจอใครที่สามารถเอาเจนอสเนี่ยปิดปิดทีมของผมได้เลยนะครับผมปิด damage ให้ทีมผมได้เลยนะเพราะว่าเจนอสเนี่ยมันจะชอบแตกก่อนนะผมของฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็ damage ระเบิดเนี่ยมันจะไม่มากไม่มากพอที่สามารถปิดเอ่อ damage ให้กับทีมฝั่งผมได้เรื่องของตัว damage เนี่ยมันก็ระเบิดเข้าอยู่นะครับผมนะแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมเข้ามาสามร้อยโดนหักไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมก็เหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบที่เข้ามาใส่เลือดจริงของเรานะครับผมนะสรุปได้ประมาณนี้นะครับผมว่ายังเล่นได้แหละแต่ว่าเป็น damage หลักไม่ได้แล้วนะครับผมนะในมุมมองของผมที่ผมเจอมานะอ่าบางคนยังบางคนอาจจะใช้เจนอสปิดปิดเกมได้นะผมเนื่องจากว่าเจนอสเนี่ยแม่งยืนยืนได้อยู่ท้ายเกมนะผมนะเอ่อรอจนโลกโกเฮสึหายได้นะครับผมนะสำหรับตรงนี้ก็มองว่าตัวคอจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันก็ยังเล่นได้อยู่นะอ่ะเอ้ยไม่ใช่ยังเล่นได้ดิมันเก่งนะครับผมนะแต่เก่งด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมากๆนะครับผมนะซึ่งตัวคอจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมมองว่ามันต้องมีตัวช่วยให้คอมันเก่งอะขึ้นเยอะมากๆนะครับผมนะมันมันใช้หลายอย่างมากเลยนะครับผม up level skill คอนะผมต้องมียุง UR แถมต้องเป็น part สองอีกต้องมีโกเฮสึนะครับผมนะแถมต้องเป็น part สองอีกต้องมีดักชายอ่ะดักชายอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะที่สามารถอ่ามีโล่หนามใช่ไหมโล่สะท้อนนะครับผมนะแล้วก็เพิ่มความถึกให้ทีมได้ต้องมีพวกคิงอีกอ่าคิงมีเลือดขาวนะครับผมคิงก็ยังเล่นได้อยู่นะในตอนนี้นะครับผมนะมองว่าเก่งอยู่นะครับผมนะเก่งแต่ว่าเก่งในในรูปแบบที่จะต้องเอ่อมีตัวคอยช่วยอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมไก่กองเป็นยองใหญ่นะครับผมนะสำหรับตัวโล่เด็กไม่ควรข้ามนะครับผมนะสำหรับตัวคอจักรพรรดิเด็กนะอ่าเห็นหลายคนแล้วนะครับผมว่าเห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วเอ้ยคนนั้นบอกไม่ถึกเว้ยคนนี้แม่งโดนเจนอสยิงเข้านะผมคนนู้นแม่งโอ้โห one turn kill อ่ะโดนสอง turn kill อะไรประมาณนี้นะผมนะเลยไม่สุ่มเลยไม่อยากได้นะผมผมมองว่ารอให้มันเก่งกว่านี้ก่อนนะผมรอมีตัวให้มันรอมีตัวที่จะมา buff ให้มันเก่งได้นะผมอาจในอนาคตอาจจะมีตัวที่ buff แบบ buff เปิดมาปุ๊บโล่ขึ้นคูณสี่คูณห้าเลยอะไรก็ได้หรือว่าเปิดเกมมาแล้ว buff ตัวเปอร์เซ็นต์ค่าทนทานเนี่ยจากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะอยากให้รอตรงนั้นก่อนนะครับผมแล้วก็ เอานะผมเลือกเลือกที่จะสุ่มนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น part หนึ่งหรือ part สองก็ช่างเถอะนะครับผมเพราะว่าตัว core ยังไงมันก็เล่นได้เป็นปีๆอยู่แล้วอะนะครับผมนะจะข้ามกันจริงๆเลยครับเพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็ยังมันยังมันก็ยังเป็น meta นะครับผมถึงถึงแม้ว่าเออมันอาจจะอ่าตอนนี้ตอนนี้สมมติเราไม่มียุงมันอาจจะถึกน้อยกว่าโบลอสก็ได้นะครับผมนะเราเล่นโบลอสแล้วโหดกว่าแล้วก็สุ่มตัวนี้มาเก็บไว้ก่อนก็ได้วันไหนที่มันเก่งเราค่อยออกมาใช้ก็ได้อยากให้มองเรื่องตรงนี้เป็นหลักนะครับผมผมเข้าใจแหละว่าบางคนนะผมไม่ใช่สายเติมนะอ่ะไม่ใช่สายเติมนะผมไม่ใช่สายเติมหนักเลยพวกนี้เนี่ยผมอาจจะเอาไม่ได้เราต้องคิดตัวละครดีๆแต่ว่าตัวคอเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวหลักอะนะครับผมนะมันเป็นตัวหลักนะครับผมที่จะเปลี่ยนแปลง meta ได้เลยนะครับผมนะก็ไม่อยากให้ข้ามกันนะสำหรับตัวคอจักรพรรดิเด็กนะครับผมนี่คือข้อมูลนะครับผมที่ผมหามาได้นะแล้วก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมนะผมไม่ข้อมูลผมอ่ะมันไม่ได้แม่นเป๊ะหรอกนะครับผมนะแต่ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์การเล่นแล้วก็หาข้อมูลมาแล้วกันนะครับผมว่ามันผมหามาได้มันมุมมองของผมเป็นอย่างนี้นะอ่ะก็มาพูดคุยกันนะผมนะแต่ก็ไม่อยากให้เกิดการถกเถียงนะอ่ะพูดคุยกันด้วยข้อมูลนะครับผมนะสำหรับตัวคอจักรพรรดิเด็กเพราะว่ามองว่าเป็นตัวที่ อะไรก็ตามแต่นะผมในคอของมันเนี่ยวุ่นวายยุ่งยากมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูที่เกมจริงสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะสำหรับตัวคอจักรพรรดิเด็กนะจังหวะนี้เข้ามาสู่ในเกมนะครับผมนะมีคอเด็กกันทั้งคู่เลยครับผมแล้วฝั่งเขามีโซนิกด้วยไงเราจะโดนตัดลูกไฟเนี่ยเฮ้ยฝั่งเขาโล่คูณสองวันน่าจะเป็นตัวคอเวลสองแล้วนะครับผมนะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เป็นคอเวลสองนะโซนิกเขาเปิดมาครับผมนะใส่ฝั่งผมแล้วก็ตัดลูกไฟครับจังหวะนี้หมัดทลายพระสุธาทุ่มหินมาแล้วทุ่มหินพิทักษ์โลกครับผมจากตัวโกเฮสึนะ และกระบองเหล็กมันมาแล้วหกสิบแปดล้านนะผมใส่ฝั่งของเขานะ ตัวแฟดของผมไปแล้วอีกห้าสิบสองล้านนะผมจังหวะนี้ยังไงสิ และเด็กของเขามาแล้วผม มาจังหวะนี้เพิ่มต้านทานอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมนะซึ่งตัวเด็กเนี่ยที่ผมเซตที่ผมแนะนำเลยนะอุ้ยแฟดสองร้อยห้าสิบล้านนะผมโคตรแรงครับจังหวะนี้ตัวเด็กเนี่ยผมนะตัวเซตอุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะผมจะแนะนำให้เป็นพลังไฟนะผมแล้วก็ใส่เป็น เอช พี ทั้งหมดนะเนื่องจากว่าตัวจักรพรรดิเด็กเนี่ย ulti ของมันน่ะสามารถเพิ่มต้านทานให้กับทั้งทีมได้ด้วยนะผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่าเล่นพลังไฟแต่ว่าเป็น เอช พี ทั้งหมดนะผมเพิ่มความเร็วให้มันสักนิดนึงนะให้มันได้ออก ulti ก่อนนะผมฝั่งเราจะได้มีต้านทานเยอะนะตรงนี้ก็เป็นคำแนะนำเอ่อคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอุ้ยแล้วโลกผมคูณสองเกือบทั้งทีมเลยว่ะ มายังไงวะเนี่ย และเจนอสมาแล้วครับผมจังหวะนี้ ยิงใส่มาอีกหกสิบสองล้านนะผมแล้วยังไงสิตัวแฟดมาแล้วอีกสามร้อยสิบเอ็ดล้านเนี่ยครับผมอุ้ยแล้วฝั่งเขาระเบิดมาผมหกร้อยล้านครับเยอะอยู่เนี่ยตัวเจนอสน่าจะมีอาวุธเฉพาะนะครับผมน่าจะหมดโดน damage ไปเยอะนะเมื่อกี้นะโลกก็เลยเหลือศูนย์นะผมจังหวะนี้ เด็กมาแล้วอีกเจ็ดล้านนะผมเจ็ดล้านอะไรล่ะเจ็ด damage นะผมแล้วหลุดโล่มาแล้วครับโกยสื่อร่วงไปแล้วยังไงสิ ตัวโกเฮสึมาแล้วครับผมซึ่งเมื่อกี้เนี่ย damage หกร้อยล้านอ่ะผมมองว่าถ้าสมสมมุตินะผมยังใส่ตัวคอสวินจักรกลอยู่นะผมน่าจะโดนไปถึงพันกว่าล้านเลยนะตัวนี้เนี่ยก็น่าจะมีการดูดซับของโล่เด็กมาแล้วนะผมเพราะว่าผมก่อนหน้านี้ผมลองไปแล้วแหละนะผมนะลองเอาตัวของคอเด็กเนี่ยผมแล้วก็คอสวินจักรกลนะไปเทียบกันดูเนี่ยผมแต่ไม่ใช่เทียบกับคนนี้นะก็ที่แรกเนี่ยใช้คอเด็กนะผมรับ damage ได้อยู่ที่รับ damage ระเบิดได้อยู่ที่สามร้อยสามสิบล้านนะครับผมนะแล้วก็รับ damage ของตัวคออัศวินจักรกลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเลยนะสำหรับตัวระเบิดของเจนอสเนี่ยผมซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างห่างกันมากอะนะครับผมนะสี่เท่าอะจังหวะนี้ยังไงซีอีกแปด damage ครับผม ส่วนไปจังหวะนี้อีกเจ็ดสิบสี่ล้านนะผมและเจนอนเขาติดโล่ครับแล้วระเบิดมาอีกสองร้อยล้านนะผม เนี่ยก็ซึ่งดูที่ตัวกระบองเหล็กก็ได้นะผมว่าโล่มันยังไม่หายนะโดนระเบิดโดนระเบิดเมื่อกี้นะผมนะแต่เจนอสโอ้แม่งติดโล่อีกแล้วว่ะจังไงซีโกให้สื่อไปครับผมอีกหก damage ต่อยธรรมดาครับผมหมัดพิทักษ์โลกนะเปิดเกมไปครับจังหวะนี้อีกสี่ damage ครับผมมาอีกรอบนึงจังหวะนี้อีกห้า damage ครับผมเพิ่มมาหนึ่ง damage เองแต่ฝั่งผมไล่โจมตีอีกแล้ว ยังไงซีติดโล่หมดเลยมาติดโล่อยู่ครับพี่จังหวะนี้อีกห้า damage ครับผมตัวเจนอสเอ้ยยังไม่ถึงเจนอสเขาอะฝั่งเขายังได้ไอ้ฝั่งเรายังได้ไล่โจมตีครับผมเพราะว่าฝั่งเขาไม่มีแฟลชแล้วนะโล่จะหายหรือยังครับพี่โอ้โหยังคูณสองเลยครับผม และเจนอสของเขาเจนอสของผมไม่ใช่ของเขาลั่นนะครับผมนะเจนอสยิงมาแล้วตอนนี้ไม่มีโล่ดูดซับแล้วนะสำหรับหลายๆตัวนะครับผมน่าจะโดน damage เยอะอยู่นะเพราะว่าเป็นคูณศูนย์เกือบหลายตัวเลยนะครับผมแต่ว่ายังมีตัวโล่ของโกเคสึอยู่นั่นเองนะครับผมนะ นี่เลยครับผมก็คืออย่าเพิ่งฝันไปไกลนะครับผมนะว่าตัวเจนอสมันมันจะระเบิดปิดเกมได้นะผมเพราะว่ายังมีโล่อมตะอยู่นะครับผมนะยังไงซิถึกมากเลยเจนอสตัวเดียวเนี่ย เราจะชนะหรือเปล่านั่นแหละครับผมเราชนะนะอ่านั่นแหละครับผมนะมันก็มีหลายปัจจัยนะครับผมที่ทำให้เจนอสเนี่ยยิงเข้าหรือไม่เข้านะครับผมนะถึงจะเข้าแต่ก็ยังมีโล่โกเคสึอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวคอเด็กนะครับผมซึ่งตอนนี้เด็กของผมเนี่ยก็พลังสิบสามล้านเลยนะอ่าสิบสามล้านเจ็ดแสนนะครับผม ของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะยังของเหมือนเดิมอยู่ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรมากนะครับผมสำหรับตัวคอจักรพรรดิเด็กนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด subscribe นะแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็ฝากร้าน Kira Shop ด้วยนะครับผมนะสปอนเซอร์ของผมเองนะครับผมนะของมาโอคิระน้องรักของผมเองนะครับผมร้านของมาโอคิระนะอ่าเป็นร้านรับเล่นเกมเคลียร์ quest ผ่านด่านดูโฆษณานะครับผมใครที่มี ไอ ดี นะแต่ไม่มีเวลาเล่นนะผมไม่อยากปล่อย ไอ ดี ทิ้งร้างก็สามารถทักที่ Kira Shop ได้เลยนะครับผมนะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม